ค่ะ เป็นเพลงเร็วไหมคะท่านหรือหนูเอาแดนเซอร์ขึ้นมาด้วย
ไหน ลมและข้าวสารเกลือตาม
ได้แล้ว
ที่ป้าพรบอกกันแล้วกัน
วันนี้นายอำเภอมาป้าพรดีใจมากมากเหมือนกันได้อะไรซะอีก เพราะว่าเป็นที่ปรึกษาและเป็นคนที่แบบพร เขาช่วยเหลือพรมาตลอดมีอะไรแล้วแต่ในหมู่บ้านไปบอกเดี๋ยวช่วย เพลงดุมนาข้าวสาวนาเกลือจะร้องเจ้าไหน เอาแดนเซอร์มาเราไม่ได้ช่วยเสริม เอาแดนเซอร์
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุก
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรปราการ
พี่มาเจอคนงามคนงามมาอยู่ราวขนาด
นับว่าเป็นบุญของทอนถ้าพบพี่ที่ทางน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อย่ามาว่าวอนผู้พากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็สาวนะ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่าอย่างไร
ได้ค่ะได้ค่ะ พรสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอพรจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักพรจริงอย่าทิ้งสาวที่พวัน
พี่ทำนาปลูกข้าว รักต้องสาวแก้มเรือ นาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอก็จะว่าอย่างไร
พรสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอพรจริงๆ
หน้าข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวทิพวรรณ
ไม่ทิ้งจ้าไม่ทิ้ง
ถามไหนถามนายอำเภอว่าเอาอีกไหมมึงเอาอะไร เอาอีกไหมเอาอะไรเอาเพลง
ค่ะขอบคุณมากนกเขาอ๋อ ค่ะนกเขาคู่รักนะคะ
ลอง เขาพูดนะ
แหม ไหนไหนไหนได้ยินเสียง เขาพูดว่าไงนะพี่แอนน่ะร้องอืมอืม วันนี้นกเขาคู่รัก อุ๊ยวันนี้หนูโชคดีมากๆเลยอะไม่มีใครถ่ายรูปหนูเลยอะว่าหนูอยู่กับท่านอำเภอน่ะตั้งแต่เด็กนะถ้าหนูไม่จำเป็นจริงๆหนูก็ไม่ไปอำเภอใช่ไหมคะหนูดีใจดีใจขออนุญาตค่ะท่านหนูขอร้องเพลงด้วยค่ะ
แน่นกเขาคู่จุก จุกคู่นกมันเป่าคู่หาชูมัน
ท้องโกงคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกกระไรใจขาด
พี่ก็ใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่มีเข็นใจมีค่า
นกมันรักกันรักมันก็มีแต่จะเธอไม่มีมารยาเสมือนรอยลิ้นคนพรำ
ดวงใจ เอ่ยนกมันเหมือนพี่จะเนอ เอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องทำ
พูดไปแล้วให้จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ
พี่อยากเป็นเหมือนเช่นนกแก้
พี่อยาก พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
ว พูดแจวแจวเรื่อยไป
ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
ที่ต้องการว่าสะเก็ดสะเก็ดแล้วร้องไม่เป็นเลย
ในใคร
ในใคร
โน่นไงแฝงตัวร่วมเงาไม้ ใหญ่
ใช่ใครนกเขา มัน
ท่าน เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
นกมันเป่ รำรำพันฝากชีวันรักกันให้เรา
ใหญ่รู้
ดูเอา พี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน
จริงนะท่าน ท่านต้องเอายังไหม
พี่จะเอา